Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็จะทำ Pick a Deck ค่ะในหัวข้อ เขาคิดอะไรอยู่ในหัวของเขาตอนนี้นะคะ มาดูกันนะคะ มีทั้งหมด 3 กองให้เลือกนะคะ กองแรกสำหรับนี้ค่ะ กองที่ 2 กองที่ 3 เลือกสำหรับไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในหัวของเขาตอนนี้นะคะ มาดูพร้อมกันเลย ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางพอค่ะนะคะ ไม่ดูเพื่อที่จะเอาไปตัดสินชีวิตใครทั้งสิ้นนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะใบแรกนะคะ Six of Swords ค่ะ Seven of Swords นะคะ Two of Cups ค่ะ เด็กถือดาบติดกันมานะคะ Two of Pentacles นะคะ Five of Cups ค่ะ The Empress The Hangman นะคะ อันนี้ 8 ไม้เท้าค่ะ Six of Cups นะคะ ใต้สำรับเป็น Queen ถือไม้เท้านะคะ Queen of Wands ค่ะ ตอนนี้คนคนนี้นะคะ ที่คุณนึกถึงเขา สิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวก็คือว่า เขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คู่นี้นิ่งกันไปหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าเงียบกันไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนกับตอนนี้เวลานี้เขากำลังพยายามที่จะแอบทำอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่างเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ เหมือนกำลังแอบคิด แอบนึกถึง แอบคิดถึงนะคะ แอบรัก แอบรู้สึกดีกับคุณมากๆอะค่ะนะคะ มีไพ่2ถ้วยมานะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนว่ามันมีการทำให้รู้สึกผิดหวังนะคะ มันก็เลยเหมือนกับต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเฉยนะคะ แต่เขาคนนี้ตอนนี้เวลาเนี้ย สิ่งที่เขากำลังรู้สึกเหมือนเขากำลังแอบดูคุณอยู่นะคะ กำลังแอบที่จะมองประเมินสถานการณ์ อยากที่จะพูด อยากจะคุย บางคนคุณอาจจะไม่ได้คุยกัน บางคนอาจจะบล็อกกันอยู่หรือเปล่าคะนะคะ อาจจะบล็อก อาจจะได้แค่แอบส่องแอบมองนะคะ บางคนก็อาจจะอยู่ไกลกันด้วยในบางคนนะคะ บางคนอาจจะอยู่ใกล้กันเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนแบบอยู่ในองค์กรเดียวกันที่ทำงานเดียวกัน หรือเจอหน้าค่าตากันอยู่เนี่ยแหละค่ะ แต่ก็ทำเป็นนิ่งใส่กัน ทำเป็นเมินเฉยใส่กัน นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ นะ เหมือนกับมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณทั้งคู่อาจจะไม่เข้าใจกันทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจกันนะคะ มีไพ่5ถ้วยนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนั้นเหมือนกับเขา move on ไปจากคุณแล้วอะนะคะ เขาไม่ต้องการคุณแล้ว แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขายังคงมองคุณเป็น The Empress ของเขา แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นแค่แบบเด็กถือดาบอะนะคะ เขาเป็นแค่เด็กถือดาบ แต่คุณคือไปไกลกว่าเขามากนะคะ ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาบางคนอาจจะแตกต่างกันด้วยเรื่องอายุ ที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหา นะคะ บางคนอาจจะแตกต่างกันด้วยเรื่องการเป็นหัวหน้าการเป็นลูกน้อง นะคะ เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณก็ได้ คุณอาจจะเป็นลูกน้องใต้บังคับบัญชาเขาก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะอยู่ในสถานะที่แบบ เป็นคนรู้จักกัน เป็นเพื่อนกัน หรือเป็นคนที่แบบ อายุอาจจะไม่ต่างกัน แต่มีเลเวลในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาทางสังคมนะคะ เรื่องปัจจัยภายนอกอะค่ะนะคะ หน้าที่การงาน ตำแหน่งนะคะ เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า คนคนนี้เขาอาจจะ ดีกว่าคุณ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณดีกว่าเขาก็ได้ นะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเลยกลายเป็นเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งที่นั่งผิดหวังอยู่ตรงเนี้ยค่ะว่า มันจะไปต่อกันได้ไหม นะคะ แต่สิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวกอบคิดว่าเขามองคุณเป็น The Empress มากกว่าที่เขามองคุณดูแบบ ดูเป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่ดูแบบ ดูเหนือกว่าเขาอะค่ะนะคะ ซึ่งเขาเองเขาก็เลย เหมือนกับแอบดูคุณตลอดอะ เด็กถือดาบ ยังมองตัวเองว่าตัวเองยังไม่มีความพร้อมซะเลย แล้วก็มานั่งเศร้าคิดอยู่ในหัวว่าทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้ จะติดต่อไปดีไหม นะคะ คุณจะเปิดใจไหม เขาจะสามารถที่จะเข้ามาใน ชีวิตคุณได้หรือเปล่า เหมือนคนคนนี้ยังแอบกังวล นะคะ ถ้าเขานิ่งเงียบไปสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้ก็คือว่า เขาแอบรักคุณนะคะ เขาแอบรักคุณจริงๆนะ เพราะว่าไพ่ที่มาขนาบ2ถ้วยนี่คือ7ดาบกับเด็กถือดาบ เหมือนเขากำลังแบบ รู้สึกดีกับคุณ อยากที่จะบอกรัก อยากที่จะแสดงความรู้สึก อยากที่จะทำให้คุณรู้ว่าเขารัก เขารู้สึกดี อยากที่จะสานสัมพันธ์มากๆนะคะ อยากจะพุ่งทะยานมาแต่ก็ได้แต่แอบดู นะคะ เป็นไพ่2เหรียญคิดวนไปวนมากลับไปกลับมาว่า จะเอายังไงดีนะคะ จะ พัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปต่อดีไหม หรือว่าจะยังไงไม่กล้าเลย เพราะคุณดูแบบ คุณดูน่าจะเป็นคนที่ดูดีอ่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่ดูเพียบพร้อมไปในทุกๆด้านแล้ว นะคะ มีโปรไฟล์ดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัว แต่เขาก็ยังคงรู้สึกแบบ อยากอยู่เคียงข้างคุณ อยากดูแลคุณ อยากรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขสถานะไหนก็ได้ ถ้าคุณไม่ให้สถานะคนรัก นะคะ เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรในชีวิตคุณก็ได้นะ เป็นไพ่6ถ้วยมาขยายไพ่2เหรียญเนี่ยค่ะ ขอแค่ได้แบบวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบเนี่ยเป็น Queen of Wands นะคะ มีแรงดึงดูดกับเขาค่อนข้างมาก เขารู้สึกว่าเขาเห็นคุณแล้วแบบ เวลาเขาอยู่ใกล้คุณหรือเขาเห็นคุณไม่ว่าจะผ่านโลกโซเชียลหรือจะเห็นกันแบบตัวเป็นๆอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้จะกล้าๆกลัวๆจะแอบมองแอบดูแอบรักแอบชอบอยู่ตลอดเวลา นะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้ เขาอยากที่จะ สานสัมพันธ์กับคุณน่ะ แต่เขาไม่กล้านะคะ เขาก็เลยคิดว่า เขาเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะให้สถานะไหนกับเขาก็ได้ แต่เขาขอแค่ได้มีคุณอยู่ในชีวิต ขอแค่ได้มีโอกาสได้เข้ามาแบบเนี่ยเห็นไหม มอบสิ่งดีๆ ทำสิ่งดีๆให้กับคุณเท่านั้นก็เพียงพอ นะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขา รู้สึกกับคุณนะคะ กองแรกประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวเนาะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ 3ใบนะ Pay attention to the red flag นะคะ Healing Family Issue ค่ะ และ You deserve love นะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆนะคะ ความรักดีๆรอคุณอยู่นะคะ คุณคู่ควรกับรักแท้ คุณคู่ควรกับคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะ นะคะ แล้วก็คิดว่า อาจจะมีคนคนนี้แหละนะคะ ที่เขาอยากจะเข้ามามอบความรักให้คุณ ความรู้สึกดีๆให้คุณโดยที่ไม่มีเงื่อนไข นะคะ Ask your angels นะคะ in the near future ค่ะ และ perfect timing นะ ก็น่าจะในอนาคตอันใกล้นี้ละค่ะนะคะ รอเวลาที่เหมาะสมทั้งคุณและเขา นะคะ คุณก็จะได้พบกับความรักที่คู่ควรกับคุณนะคะ ที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณนะ ประมาณนี้นะคะ คนกองแรกขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่2กันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ คิดอะไรอยู่ในหัวของเขาตอนนี้นะคะ ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มาดูพร้อมกันเลยนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทุกคนนะ ใบแรก อันนี้1ไม้เท้านะคะ ไนท์ถือไม้เท้า 4ไม้เท้านะคะ สามเหรียญค่ะ แปดไม้เท้า The Magician นะคะ King of Cups ค่ะ The Hierophant นะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ King ถือไม้เท้านะคะ ใต้สำรับเป็น Queen ถือไม้เท้า มาทั้ง King ทั้ง Queen เลยนะคะเนี่ย คือคุณกับเขานะคะ ตอนนี้เวลานี้บางคนอาจจะแบบ เหมือนกับว่า เงียบกันไป หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อสานสัมพันธ์กันอะไรแบบอย่างเงี้ย บางคนก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ แต่เพียงแค่ว่า ตอนนี้เวลาเนี้ยคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกัน หรือไม่เข้าใจกันในบางอย่างเล็กๆน้อยๆ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะ แต่คือคุณกับเขาใจคุณความรู้สึกของคุณมันยังมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้น มันยังมีความรัก มีความรู้สึกดีๆต่อกัน มีความห่วงหาอาทรห่วงใย นะคะ ยังมีความแบบคิดถึงกันอยู่อะค่ะ นะคะ ซึ่งคนคนนี้สิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวตอนนี้ก็คือหากคุณบล็อกกันไม่ได้คุยกันนะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันหรือทะเลาะกัน คนคนนี้อยากที่จะพูดคุยกับคุณ นะคะ แต่เขา รู้สึกว่า ตอนนี้เวลาเนี้ยเขาก็ไม่มั่นใจว่าการที่เขาจะมาคุยกับคุณตอนนี้มาติดต่อกับคุณเวลานี้ นะคะ คุณกับเขาจะทะเลาะกันอีกหรือเปล่านะคะ ไพ่ห้าไม้เท้ามาขยายไพ่สามเหรียญ ใจหนึ่งเขาก็คิดว่า ถ้าเกิดแบบติดต่อหรือมาเปิดใจคุยกันตอนนี้ หรือมาพูดคุยเคลียร์ปัญหากันตอนนี้ที่มีปัญหากันอยู่อะ คุณจะทะเลาะกับเขาอีกไหม เพราะเขาไม่อยากทะเลาะ นะคะ เขาไม่อยากทะเลาะ แล้วเขาก็ คือตอนนี้เขายังรู้สึกว่า เขารักคุณนะ แล้วเขาก็มั่นคงต่อคุณด้วย สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวกัน เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องชัดเจน บางคนอาจจะกำลัง เรียกร้องความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้อยู่ หรือบางคนอาจจะกำลังเรียกร้อง ในเรื่องของการมี commitment นะคะ นะ ก็อาจจะมีปัญหากันบ้างที่คนคนนี้ทำไมดูยังไม่มีความมั่นคงให้กับคุณ ยังไม่มีสถานะอะไรที่แบบ ในเรื่องของการวางแผนอนาคตกับคุณเลย นะคะ แต่คนคนนี้จริงๆแล้วอะ ในหัวเขาในความคิดเขาเนี่ย เขาคิดที่จะเป็นครอบครัวกับคุณตลอด อยากสร้างครอบครัว อยากพยายามที่จะแบบทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปถึงการแบบการแต่งงาน การเป็นครอบครัว การมีความสุขด้วยกันนะคะ ไพ่พระมาขยายไพ่สี่ไม้เท้า เขาอยากจะทำให้มันดีขึ้นน่ะ แต่เขาบางทีเขาก็รู้สึกว่า เขาก็เหนื่อยกับการที่เขาจะต้องมานั่งทะเลาะกับคุณ เพราะคนคนนี้นะคะ เท่าที่ดูเขาก็ไม่ได้อยากที่จะทะเลาะเลย เขาพยายามที่อยากจะอยู่แบบสงบๆ อยากจะแบบคุยกันด้วยเหตุและผลได้ไหม นะคะ เพราะยังไงคุณทั้งคู่ก็มีความรัก มีความรู้สึกดีๆต่อกัน ถ้าเกิดว่าคุณบล็อก เขาก็อยากให้คุณแบบปลดบล็อก แล้วก็คุยกับเขาดีๆ แต่ถ้าคนคนนี้บล็อกคุณอยู่ นะคะ เขาก็จะมีการปลดบล็อกและก๊อฟคิดว่าเขาอยากที่จะสื่อสารกับคุณมากๆนะ คิงถือไม้เท้าขยายไพ่8ไม้เท้าเนี่ยค่ะ เหมือนเขาว่าพร้อมแล้วแหละที่จะคุยกับคุณ แต่เขากำลังคิดว่าแล้วคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเคลียร์กับเขา นะคะ บางคนก็ถ้าคุณบล็อกเขาอะ คุณก็ลองปลดบล็อกดูนะ คนคนนี้มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาพูดคุยกับคุณนะคะ ถ้าคุณเงียบกันไป หรือทะเลาะกันตอนนี้ คือคุณทั้งคู่พลังงานคือเหมือนกันน่ะ มี soul connection กัน มีความรู้สึกที่มันสื่อสารกันเหมือนกับแบบ มี soul connection กันมันสื่อทางจิตวิญญาณได้อะนะคะ มีทั้ง King ถือไม้เท้า แล้วก็ Queen ถือไม้เท้า มีพลังงานของคนที่ แบบ เขารู้สึกแบบไหน คุณก็จะเป็นคนที่แบบรู้สึกเหมือนกับเขาคล้ายๆกันแบบอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างมีจิตวิญญาณที่ค่อนข้างผูกพันกัน นะคะ คนคนนี้บางคนอาจจะเป็นแบบ เป็นสายมูเตลูหรือคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสายมูได้เนาะ เป็นคนที่ดูแบบเนี่ย มีความรู้ มีความสามารถ หรืออาจจะเป็นพวกหมอดู หรืออาจจะเป็นแบบ คนที่ สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี มีความรู้ความสามารถ มีชั้นเชิง มีเล่ห์เหลี่ยม อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคนคนนี้อ่ะ เขาก็ยังคงรู้สึกดีกับคุณ ยังคงรักคุณ ในหัวเขาเขาคิดว่า ไม่เป็นไร ตอนนี้ถ้าเกิดคุณยังงอนเขา ถ้าเกิดคุณยังแบบ ไม่อยากคุยกับเขานะ เดี๋ยวเขาก็ต้องพยายามหาทาง คือเขาจะมีวิธีการที่จะเอาชนะใจคุณที่จะกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ย ให้คุณคุยกับเขาดีๆจนได้นั่นแหละค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์คุณกับเขามันก็ยังดีนะ แต่เพียงแค่มันมีความบาดหมางกันเล็กน้อยเองในความไม่เข้าใจ นะคะ เป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆ ถ้าในกรณีบางคน ยกเว้นแต่ว่าบางคนเท่านั้นนะคะ ที่ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดคอมมิตเมนต์หรือติดในเรื่องของผู้ใหญ่ทางเขาพ่อหรือแม่เขาครอบครัวเขา ที่ทำให้คุณทั้งคู่อาจจะต้องมีปัญหากันหรือทะเลาะเบาะแว้งกันก็แล้วแต่ นะคะ หรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องงานอย่างเงี้ย ที่ทำให้คุณแบบทะเลาะกันมีปากเสียงกันเนี่ย คนคนนี้ก็ คิดที่อยากจะทำให้มันดีขึ้นนะ อยากจะพูดอะ คือตอนนี้เหมือนเขาอยากที่จะ หันกลับมาคุยกันดีๆอะ ไม่อยากทะเลาะ นะคะ ให้ใช้เหตุผลคุยกันดีกว่าการที่จะทะเลาะ นะคะ แต่คนคนนี้ที่เขาคิดอยู่ในหัวเขาก็เลยก็คือ อยากจะทำให้มันดีขึ้นนะคะ อยากจะเคลียร์ปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ตอนนี้ที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันน่ะ นะคะ อยากจะทำให้มันถูกต้องชัดเจน ถ้าตอนนี้มันเป็นอะไรที่มันผิดอยู่ไม่ถูกศีลธรรม เขาก็อยากจะทำให้มันถูกต้องแล้วเขาก็คิดว่า เขายังคงรักคุณอยู่นะ แล้วเขาก็อยากจะพูดคุยกับคุณมากๆ แต่เพียงแค่ว่ารอให้คุณใจเย็นก่อน ถ้าคุณใจเย็นคุณพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็พร้อมที่จะคุยเมื่อไหร่กับเขาก็ นะคะ เขาก็พร้อมที่จะคุยกับคุณน่ะ นะคะ คนคนนี้นะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวเขาตอนนี้นะคะ มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ใบแรก Give your relationship a chance นะคะ Let go of control issue นะคะ Forgiving and learning นะ คือไพ่แนะนำว่า ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณแบบ ไม่ต้องไปควบคุม control อะไรทั้งสิ้นนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นนะคะ อย่าไปควบคุมสถานการณ์มาก อย่าไปควบคุมคนคนนี้มากนะคะ no นะคะ ซึ่ง romance นะคะ unlikely ซึ่งตอนนี้เวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบมันต้องมีการให้อภัย ต้องมีการเรียนรู้กันก่อน นะคะ คุณจะต้องค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะคะ อย่ามีปัญหากันบ่อยนะ เพราะถ้ามีปัญหากันบ่อยๆ หรือความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ ต้องระวังการที่แบบ คุณทั้งคู่อาจจะบาดหมางใจกันจนถึงขั้นแบบมีปัญหาถึงขั้นเลิกลากันได้ในอนาคต นะคะ ความสัมพันธ์ในอนาคตมันจะเกิดปัญหาได้นะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย คือมันจะต้องมีการเรียนรู้ มีการให้อภัย นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติไปก่อน นะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันแบบ คือทุกอย่างมันอยู่เหนือการควบคุมอะค่ะ นะคะ ไม่ยึดติด ไม่เอาไป ผูกติดกับสถานการณ์นั้นมากนะคะ ตัวคุณเองคุณก็ต้องปลดปล่อยด้วยพลังงานอะไรที่มันแย่ๆนะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยให้เป็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เวลานี้อยู่กับตัวเองไปก่อน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก๊อฟคิดว่าทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปได้ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะแบบ ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นทันทีทันใด มันอาจจะยังไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้น นะคะ แต่คนคนนี้เขาคิดที่เขาจะทำแล้วล่ะค่ะ เขาคิดที่จะ take action แล้วล่ะค่ะ นะคะ แต่อาจจะต้อง ให้เวลาเขาเป็นคนทำ ให้เวลาเขาเป็นคนแก้ไขสถานการณ์ นะ เพราะบางคนอย่างที่ก๊อฟบอกอาจจะติดในเรื่องของ commitment หรือเรื่องของผู้ใหญ่ นะคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่เหมือนกันถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวเขานะ เขาอยากที่จะกลับมาแก้ไขอะ แต่เขาก็ต้องแก้ไขเรื่องราวที่เขาสร้างไว้หรือเรื่องราวที่มันผูกติดอยู่กับเขาไว้ก่อนนะคะ แก้ไขตรงนั้นให้ได้ก่อนเนาะ ประมาณนี้นะคะ คนกองที่2 ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้กอฟด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่3กันนะคะ เรามาดูว่าเขาคนนั้นคิดอะไรอยู่ในหัวของเขาตอนนี้นะคะ Chariot นะคะ Death ค่ะใบนี้ เด็กถือถ้วยนะคะ Knight ถือไม้เท้า The Empress เด็กถือเหรียญนะคะ 5ไม้เท้าค่ะ 7เหรียญ 8ไม้เท้า ควีนถือไม้เท้านะคะ 10ไม้เท้าค่ะ คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวเขาตอนนี้นะคะ คนคนนี้นะ เขายังอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังอยากที่จะ กลับมาในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงไปแล้ว มันจะตายลงไปแล้วนะคะ แต่เขายังคงอยากที่จะขอโอกาสจากคุณ ยังคงอยากที่จะขอโทษคุณนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณกับเขามีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกัน นะคะ บางคนอาจจะเคยเป็นภรรยาเป็นสามีมีลูกมีเต้าด้วยกันมาแล้วนะคะ แล้วก็เลิกลากันไป หรือบางคนคุณอาจจะ มีความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์เป็นคนรักกันเป็นแฟนกัน แต่ก็มีปัญหาอันที่ต้องทำให้คุณทั้งคู่ต้องเลิกลากันไป นะคะ คนคนนี้นะเป็นไพ่หนึ่งเด็กถือเหรียญมาขยายไพ่ Chariot นะคะ บางคนมีความแตกต่างกันในเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมกันได้นะคะ หรือความมั่นคงในชีวิตก็ได้หมดนะคะ ทุกตัวแปรเลย คนคนนี้ยังอยากที่จะขอโอกาส ยังอยากที่จะขอโทษคุณนะ เขายังคงรู้สึกว่า เขายังอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ อยากจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาที่มี ในความสัมพันธ์นี้อยู่อะค่ะ ยังไม่ได้อยากจะจบ แต่เพียงแค่ว่าที่มันจะต้องจบ เพราะคุณกับเขามันมีความไม่เข้าใจกันค่อนข้างเยอะ ทัศนคติไม่ค่อยลงรอยกัน นะคะ ในเรื่องของความคิด แล้วคนคนนี้เขาก็มองว่า คือตอนนี้เวลานี้เขาเองอะเขาก็มีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่าง เขาก็ท้อแท้สิ้นหวังในหลาย ๆ เรื่องเช่นกัน เขารู้สึกเหน็ด รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักไปหมดเลยอะค่ะ ใจหนึ่งก็อยากจะกลับมาขอโทษคุณ อีกใจหนึ่งก็คิดว่า เขาหันไปโฟกัสเรื่องตัวเอง เรื่องงาน เรื่องการเขาดีกว่าไหม เพราะว่าเขาก็แบบมีปัญหาค่อนข้างเยอะอะค่ะ บางคนมีปัญหาเรื่องงานด้วยที่ทำงานงานหนักนะคะ แต่ได้เงินอาจจะไม่คุ้มค่ากับการทำงานอะไรแบบอย่างเงี้ย นะคะ บางคนคิดที่แบบ อยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ แต่ก็มองว่าคุณเป็น The Empress แล้วอะ แต่เขายังเป็นเพียงแค่ เด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย นะคะ คุณเป็นแบบ Queen of Wands แล้ว เป็น The Empress แล้ว นะคะ เขาเป็นเพียงแค่เหมือนแบบ ยังเป็นคนแบบเป็นเด็กน้อยนะคะ ที่ยังไม่มีความมั่นคงในด้านใด ๆ เลยในชีวิตเขา นะคะ เขาอยากจะพูดคุย อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณมาก ๆ แต่เขาก็มองว่า เขาไม่คู่ควร นะคะ เขาไม่คู่ควรกับคุณเอาเสียเลย คุณเป็นคนดูดี คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนมีความพร้อมในทุก ๆ ด้าน นะคะ คุณมีโปรไฟล์ดีพร้อมทุกด้านแล้วอะ ในขณะที่ตัวเขายังแบบ มีปัญหาในชีวิตพัลวันไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ 5 ไม้เท้านะคะ 10 ไม้เท้า 7 เหรียญ นะคะ ปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนไกลได้ เป็นคนต่างชาติต่างศาสนาและธรรมกับคุณได้ หรือเป็นคนในเครื่องแบบได้ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ โลจิสติกได้ การโดยสารอะไรพวกนี้นะคะ ได้หมด นะคะ เขาคนนี้ยังคงจะต้อง พยายามอะไรในความสัมพันธ์ในชีวิตเขาอีกเยอะ เขาก็เลยมองว่า ถ้าเขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณเนี่ยนะคะ มันจะดีหรือเปล่า มันจะเหมาะสมกับคุณไหม มันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันดีไหมที่เขาจะมาติดต่อกับคุณตอนนี้ แต่เขาอยากคุยกับคุณมากๆ เขามี passion กับคุณมากๆ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณดึงดูดเขามากๆ ความรู้สึกเขาอะนะคะ เขาอยากที่จะรีบทำงาน เร่งทำงาน เร่งหาเงิน เร่งพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้ได้ อย่างน้อยได้มาพูดคุยได้ติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ในอนาคต แต่ตอนนี้เขามองว่าทุกอย่างที่มันจำเป็นจะต้องจบเนี่ย นะคะ ที่มันจะต้องจบเพราะความที่เขาไม่มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านในชีวิตเขาเลย นะคะ เขายังต้องพยายามอีกเยอะกว่าที่เขาจะสามารถทำให้คุณแบบ เป็นคนที่ คู่ควรกับเขานะคะ ซึ่งคนคนนี้ตอนนี้เขายังมองรู้สึกว่า ยังคงนึกถึงเรื่องราววันที่คุณกับเขาจบกันไปนะคะ ที่เลิกลากันไป นะคะ เป็น7เหรียญเนี่ย เขายังคงนึกถึง เขายังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่อย่างที่บอกอะค่ะ คนคนนี้มองว่าตัวเองไม่มีความพร้อมเอาซะเลย นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะไปมอบความรักให้กับคุณถึงขั้นให้คุณเป็น คนที่มีความสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านได้เลยนะคะ แต่เขาอะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณตลอด เขามองว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาหมายปองว่าอยากจะให้เป็นภรรยาหรืออยากจะให้เป็นสามี นะคะ เป็นคู่ชีวิตของเขา เขาจะพยายามทำให้มันสำเร็จให้ได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัว นะคะ คุณเลิกแต่เขาจะไม่เลิก เดี๋ยวเขาจะพยายาม แต่เขาจะต้องมาแก้ไขพัฒนาตัวเองก่อน นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่คิดอยู่ในหัวเขาเนาะ คนคนนี้ มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ คุณกับเขาบางคนนะ บางคนก็อายุแตกต่างกันมากๆด้วยนะคะ บางคนก็อายุไล่เลี่ยกันแต่ความพร้อมความมั่นคงแตกต่างกัน ความคิดมุมมอง แบบแตกต่างกัน ฐานะความมั่นคงก็อาจจะแตกต่างกันด้วย This could be the one Retreat นะคะ Heart to heart conversation อีกสำรับหนึ่งนะ ใบแรก Get more information นะคะ Perfect timing ค่ะ You are ready นะคะ คุณทั้งคู่อะนะคะ จะได้มีโอกาสที่จะแบบ เปิดใจคุยกัน จะได้มีโอกาสที่แบบรักกันนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูมั่นคงมากกว่านี้ ก็ต่อเมื่อเขาคนนั้นพร้อม หรือคุณทั้งคู่จะต้องพร้อมก่อน นะคะ คุณทั้งคู่จะต้องมีการเหมือนแบบมีโอกาสที่ได้มาเปิดใจคุยกันในความสัมพันธ์นี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ถ้ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ความสัมพันธ์นี้มันยังดูแบบมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังดูไม่พร้อมเอาซะเลยอะค่ะ อาจจะต้องรอนะคะ ที่เขาพร้อม ที่คุณพร้อมก่อน นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันถึงจะราบรื่นนะ แล้วที่สำคัญ คุณจะต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ Get more information เนี่ย คือคนคนนี้เขาก็คือคนที่ใช่สำหรับคุณนั่นแหละค่ะ แต่คุณจะต้องค่อยๆเรียนรู้เขา ค่อยๆศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขามากๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆแบบเปิดใจ นะ มีอะไรก็เปิดใจคุยกันนะคะ ให้มันชัดเจนนะ ว่า คุณจะ อยู่ในสถานะไหนกัน แต่คนคนนี้เขาแบบรู้สึกดีกับคุณมากอะค่ะ คือเขามองคุณเป็น The Empress ของเขาอะนะคะ เขาก็อยากที่จะทำให้มันพัฒนาขึ้นได้ อยากจะพูดคุย อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ทั้งคู่ต้องรอเมื่อพร้อมนะ รอเมื่อเวลาเหมาะสมเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็หันกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองไปก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ คนกองที่ 3 ขอให้คุณสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้กอบด้วย สวัสดีค่ะ